ก็ขอไหว้ทุกท่านเลย ผมจีน JUST PARK วันนี้ผมก็ได้มีอีเวนต์การแข่งขันทัวร์นาเมนต์สุดน่าตื่นเต้นมานำเสนอ MGA University Championship การแข่งขันเกม Valorant ในระดับมหาลัยที่จัดขึ้นทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน Valorant สุดมันในครั้งนี้จัดขึ้นโดย เอ็ม เอส ไอ ผู้นำด้านเทคโนโลยีและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ระดับโลก ที่มีสินค้ามาตรฐานระดับโลกให้เลือกสรรอย่างมากมาย อาทิเช่น Gaming Gear Gaming Monitor และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และถ้าคุณสนใจอุปกรณ์จาก เอ็ม เอส ไอ มีลิงก์ให้เลือกซื้อด้านล่างเลย และการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ ถ่ายทอดสดผ่าน สาม แพลตฟอร์มหลัก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม มีรางวัลแจกมากมายสำหรับผู้รับชมด้วยนะจ๊ะ ติดตามรายละเอียดที่ description ด้านล่างได้เลย ซึ่ง Valorant เป็นเกมที่เล่นสนุกมากเลยล่ะครับ เล่นง่ายๆขำๆนะ <laughs> ขำๆก็และ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ทางทางซ้ายทางซ้ายนี่เลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
โอ้ย
เอ้ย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 ทำไมไม่ได้ล่ะทำไมไม่ได้ล่ะ
สวย
นั้นเราค่อยกระเถิบเข้าไปกระเถิบเข้าไป คุมพื้นที่ไปเลยโอ้โหฝั่งผม
โอ้เรียบร้อย
อ่า
แต่ระวังระวังโอ้ยหมาตกใจหมดโอ้โหดูฝั่งนู้น
เฮ้ยเข้าตาตัวเอง เอาละ ไป แม่นไปไหนเนี่ย
อุ้ยใครแฟด
sorry แม่นสุดๆ
เอ้ยโดนล็อกนะโดนล็อกนะโดนล็อกนะ
เฮ้ยเฮ้ยโด ย
ยิงในรู
ตัวตีไม่ไม่โดนด้วย
เอาให้โดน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 
แม่นจัดจัด
คือ
ไงล่ะเพื่อน
โอ้โห
โอ้ย
ยอด เอา
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้เฮ้ เฮ้ย
บนบนบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว มา เออเอาไม่เท่าไรมีปกกัน
โอ้ เฮ้ย หล่อเท่อะ
เสื้อ
ยังจัดเสื้อไม่เตะไม่เห็นเลย
สะบัดคอเสื้ออย่างเท่ ไม่เท่าไร
ไม่เท่าไรแล้วปัดอ่ะ
Valorant เกมแนว Tactical Shooter ที่เปิดบริการมาราวๆหนึ่งปีจากค่าย Riot ที่มีความแฟนตาซีด้วย skill ความสามารถต่างๆจากตัวละคร ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป แต่พูดเถอะ skill แต่ละคนเนี่ยออกแบบมาเท่มากๆเลย ผมชอบมานั่งดูเพลินๆ บางทีก็ชวนเพื่อนมากด skill เล่นๆในห้องนะครับ
เดี๋ยวนะ ว่างมากเลยวะเนี่ย
ตัวละครที่เราเล่นได้ในเกมนี้จะถูกเรียกว่า agent ที่มีกันอย่างมากหน้าหลายตาและมากหลายด้วย skill ความสามารถบางคนก็สามารถแฟดอัดทะลุกำแพงได้ บางคนก็สามารถสั่งยิงระเบิด smoke เข้าพื้นที่ต้องการได้อย่างดังใจหมาย ยิ่งตัวชื่อไซเฟอร์เนี่ยผมชอบมากเลยล่ะครับ เขาจะมีอุปกรณ์เป็นกล้องสอดแนมที่สามารถเช็คได้ว่าศัตรูจะมาในบริเวณนั้นหรือเปล่านะครับ ส่วนวิธีใช้ก็ง่ายมากกดปุ่ม E ขึ้นมาเอาอุปกรณ์ ทีนี้ก็คลิกซ้ายไปแปะผนัง เวลาเราจะดูว่าศัตรูอยู่หรือเปล่าเราก็แค่กด skill E อีกทีว่ามีศัตรูอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ อ่า โดยโหมดหลักๆของเกมนี้นั้น ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย แบ่งเป็นฝั่งของฝ่ายบุก ที่จะต้องเอาระเบิดหรือเรียกกันว่า spike เอาไปวางในจุดที่กำหนดให้ได้ และคุ้มกันจนกว่าระเบิดจะทำงานอย่างสำเร็จเสร็จสิ้น
อีกมาเปล่า เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ตู
ไม่มีใครมาอย่างนี้นะ อยู่นี่ ยิงอะไร ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือฝ่ายป้องกัน หน้าที่ก็ง่ายๆ อย่าทำให้เรื่องก่อนหน้าเกิดขึ้นเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดทีมตรงข้ามให้หมดก่อนที่เขาจะวาง spike หรือถ้ามันถูกวางแล้ว ก็กู้ให้ทันก่อนมันจะระเบิด ฮะฮะ อะไรอะไร อ้าว และที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ถ้าคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วก็ ผมก็คิดว่าคุณสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายแล้วล่ะ เฮ้ย
เห็นแล้วเด็ก
ก็ไม่เท่าไรนี่
เออ
โอ้ย โอ้ยจะแม่นไปไหนเนี่ยคนคนนี้เนี่ย
ทางนี้มานะ
ป๊าบ
แล้วมันบินเข้ามา
เอาพวกพวกนี้อะไร
เออเรียบร้อย
หัวแตกหัวแตก
โอ้ยมีสองคนมีสองคน
ระวัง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 
เออ
โอ้ my god
เอาโอ้โหมันยิงทั้งตาบอด
โอ้โอ้เพื่อนขอยาหน่อย
อะไร เอากดผิด
ไอ้เอ้ยลืมไปว่า ulti แล้วมัน cancel อ๋อ สนุกแล้วสิเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
เหลือตัวเดียวด้านบนหัว
เฮ้ย มีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย
Surprise.
โอ้ย อาจจะยังไม่พอนะ แต่ในเกมนี้ก็ยังมีโหมดซ้อมยิงให้คุณอยู่นะครับซึ่งในโหมดนี้คุณสามารถเลือก agent ต่างๆรวมทั้งปืนได้ทุกประเภทในการซ้อมเลยเพราะปืนแต่ละกระบอกนั้นมีแรงดีดเฉพาะของมันอยากให้คุณจับให้ชินมือซะก่อนยิ่งเป็นปืนกลหนักอย่างโอดีนเนี่ยแรงถีบสูงมากเลยนะครับ
แล้วมันก็ดีดเกินไป
และก็ยังมีห้องจำลองการต่อสู้ฝึกนิสัยการเข้าชาร์จและเช็คมุมให้เป็นนิสัยแถมยังสามารถเลือกระดับความยากได้อีกด้วยนะครับคุณดูนี่คุณดูนี่ ว้าไม่เห็น เฮ้ย ถ้ามองข้างหลังทะลุออกได้มองข้างหน้ามีจอมอนิเตอร์เอ้ย นวัตกรรม ซึ่งผมคิดว่าถ้าเข้ามาซ้อมในห้องนี้บ่อยๆกับฝึกใช้ skill ของ agent ต่างๆให้ชินรวมถึงไปตั้งห้องเดินเล่นในด่านต่างๆจะได้ไม่หลงเพียงเท่านี้ก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างพอถูไถแล้วล่ะ
โอ้โห ฝึกไปตั้งเยอะเล่นได้แค่นี้โอ้
โอ้ยทำได้แค่นี้มาทำสอนก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เยอะแยะไปหมดเลย
โว้ย เล่นได้แค่ สามสี่ วันจะอะไรมากวะเฮ้ย
เข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้โอ้โอ้ตาบอดตาบอด แม่มีเหรียญไซเฟอร์อยู่
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะเออ โอ้แม็กหมดแม็กหมด
ข้างมีนะ
เฮ้ยเป็นไปได้
พอดี
ชิบหายแล้ว
ยู เอ ยู เอ สองคน
สวย
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป
สวย
เอายิงเข้าในควันควันมั่วๆ เอาหมาป่าไป เอา reload เดี๋ยวลูก
ตรงผมตรงผม
เอ๋ยเจ็ด เออลุงบลีมแม่ โอเคเคลียร์ทุกคน
อืม นะครับ
ไม่เคลียร์ จ้าเอ
สองตัวสองตัว
๋
มันอยู่เลย
ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
เออเอาสิเอา
แง่
วางแล้ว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 
วางแล้วเหรอ
ไม่ไม่ผมวางบี
คิวตัวเองได้นะครับคุณมาร์คกดตัวที่ขวา
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
โอ้นัดเดียวโอ้นัดเดียว
อะไรอ่ะ
อะ โยรุ
สวยงามมีอีกตัวหนึ่งนะ
เจ็ด เจม
สวยงามครับ
ปืนทอง เฮ้ยปืนทองไงล่ะลูกขอ
เฮ้ย
reload แป๊บ ว่าไงจะอ่าเรียบร้อย สวัสดีจ้า ว่าไง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อย่างสวยนี่ อีเซ่เลยเนี่ย สวัสดีจ้า
สวย
สวัสดีจ้า ไป
เอเอเยอะเอเยอะ
ทางบีนะบีมานะ
เจ็ดเจ็ด ว่าไง เอาละ
เอ้ามองไม่เห็น
โซว่า
ยังแก้ไม่ทันอ่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ทันแล้วล่ะไปละ เอือก
เอื้อ
มันเอาปืนกลมาจากไหนวะ
เพื่อนล้มเพื่อนล้ม เฮ้ยสวยชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เฮ้ย เป็นไปได้ จ้าเอ๋
เออ
หวัดดีจ้า <laughs>
อันนี้คือ
เฮ้ย
เอ้า
เออ
เฮ้ย
พูดเลย
เร็วกู้เลยกู้เลย
เร็ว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 ทำไมมันเร็วนี้ทำไมมันเร็วกว่านี้
เร็วกูอยู่กูอยู่อย่ากดดันอย่ากดดัน
เขย่าด้วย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 เขย่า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 
ทำไมมันเร็วกว่านี้
เห็นไหมทฤษฎีนี่มันใช้ได้
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอาไปแทงเอาไปแทง เอาไม่ทันแล้ว ไปไปข้างไปข้าง
สิ
เฮ้ยกระโดด มีคนกระโดด
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ย
ยิงเลยยิงยิงสิไม่ใช่ผม เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยได้ไงวะ เฮ้ยได้ไงวะ
ฮัลโหล อะไรล่ะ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  โอ้ย โอ้ยแฟดเพื่อนโอ้แฟดเพื่อน
มาเพื่อน
น่าเกลียดลุมมันดิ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 ลุม
เอา ขวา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  ขวาสักที
โอ้โหขวานี่มันซ้าย
โอ้โห เอาไอ้นั่นตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเลเลน่าอยู่นี่ เรียบร้อย เฮ้ยเจ็ดเจ็ด เอ้ยเขาเรียกว่า
ยิงไหนกันเนี่ย
ยิงแบบสะบัด ยิงแบบสะบัดไงล่ะ
ไปแล้วผมไปแล้ว
แน่จริงพวกเจ้าจงเข้ามาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย ใครที่จะ
ลบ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 
โอเคแกนำเลยครับ โอ้โห
มีมีมี
ผมยิงอัดน้ำหนักเข้าไปขนาดโอ้โห โอ้โห เออ เอ้ยไม่
โอ้เผาเพื่อนตัวเอง
ปิงก็ปิงอยู่เลย
คนจีนลอยขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ไปแล้ว
โอ้ย กระสุน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห หัวใจจะวาย
อันมีหุ่นช่วยอย่างโอ้ยแสบตา
เอ้ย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 
หวัดดีจ้ะ
เฮ้ยหลังหลังหลัง
โยโยรุ โยโยรุเอาไปไหน
สวยสวย
โยรุ เออ
จะวิ่งจงกรมกันทำไมเนี่ย
โอ้ย
จะวิ่งจงกรมกันทำไมเออ
สวย เอาฆ่าเพื่อน <laughs> ขอโทษเพื่อน ฉันสะสางให้เอง ฉัน ฉัน ฉันจะสะสางให้เอง ฉันสะสางให้เอง เฮ้ย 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 เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โถ่เอ้ยกำลังจะเท่แล้ว
ทางมีครับ
โอ้ยโซว่านั่นมันหมาของฉัน เออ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 ไปแล้วไปแล้วเออเอออยู่ไหมอ่ะ ฮัลโหล ไงจ๊ะ หน้ามืดกันหมดเลย เฮ้ย
โอ้สวยงามอย่างเท่
เฮ้ย คม เฮ้ย เสียงขวา เฮ้ยโอ้โหอะไรล่ะโอ้เป็นคนเดียว เดี๋ยวคิวจอย คิว คิวจอย คิวจอย อีกคน โยรุอยู่เฮ้ยเฮ้ยเออเอาเอาสิเอาสิเอาสิเอาเอาสิเอาสิเอาเอาสิเอาสิ เอาทำไมเมื่อกี้ไม่ใช่ติวะเนี่ย โอเค อีกคนอยู่ไหนเอ่ย ไอโคลื่น
ผมดูหลัง ผมดูด้านหลังให้
เอฟ เค
เอฟ เค อ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงมา
จริง โอ้ย
ก็แล้ว เอฟ เค
เอฟ เค งามไส้ เอ่อถ้าคุณอยากดูอะไรที่เป็นงานเป็นการกว่านี้ล่ะก็ อย่าลืมไปรับชม เอ็ม จี เอ University Championship ที่จะจัดขึ้นช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ โดยรายละเอียดในการแข่งขันในแต่ละรอบนั้นก็ตามนี้เลย และพิเศษสุดกับกิจกรรมแชร์โพสต์ที่ใครมียอดแชร์มากที่สุดก็ได้รับของรางวัลกันไปเลยทีเดียว และติดตามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ description ด้านล่างเลยครับผม อย่าลืมไปรับชมกันละมีของรางวัลต่างๆแจกมากมายเตรียมตัวกันได้เลย